ที่หนูต้องทำแบบนี้ ก็เพราะแม่หนูเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะแม่เป็นคนเก่ง อดทน เพื่อครอบครัว หนูเลยอยากทำทุกอย่างที่หนูทำได้เพื่อแบ่งเบาภาระและช่วยคุณแม่ค่ะ ทุกครั้งที่หนูจับไมค์มันทำให้หนูมีความสุข แต่ทำให้หนูสู้เพื่อครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิมนปทุมรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าแซลมอนค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ตอนนี้หนูอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าค่ะ กับคุณแม่ พี่สาวน้องชายค่ะ เพราะว่าตอนนั้นปี ห้าสี่ น้ำท่วมค่ะ แล้วคือน้ำท่วมหนักมาก แล้วบ้านที่หนูอยู่ก็คือแบบว่ามันเป็นบ้านไม้ค่ะ คือบ้านหลังนั้นก็ไม่ใช่บ้านของหนูเอง แต่ว่าเป็นบ้านของคุณลุง แล้วพอน้ำท่วมปุ๊บ มันก็เลยท่วมไปเลย แล้วด้วยความที่มันเป็นไม้อะค่ะพี่ มันก็เลยแบบว่าผุ แล้วมันก็เลยพังไป ตอนนี้คุณแม่เป็นลูกจ้างคุณป้าขายหมูสดอยู่ที่ตลาดสดบางบัวทองค่ะ แล้วก็ตอนนี้พี่สาวคนโตไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ ส่วนน้องชายของหนูเป็นน้องชายคนละพ่อกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้พ่อเลี้ยงของหนูทำอาชีพเป็นเปิดพระให้เช่าพระค่ะ ตอนนี้ความเป็นอยู่ของที่บ้านลำบากค่ะ ตอนนี้คุณแม่เป็นเสาหลักของที่บ้านค่ะ
การเป็นเสาหลักของที่บ้านน่ะมันก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากตื่นตีสามเลิกเที่ยงเที่ยงวัน กว่าจะได้เงินวันหนึ่งสองร้อยสามร้อยบาท ถามว่า ลำบากไหม มันลำบากถามว่าพอไหมไม่พอ โชคดีตรงที่ว่า เราได้เจ้านายดี ไม่พอเราก็เบิกก่อน เบิกก่อนเพื่อมา support คนในในการใช้จ่ายในบ้าน ไม่อยากให้ลูกมาเป็นแม่ค้าไม่อยากให้ลูกมา รับเหมือนที่เราเหน็ดเหนื่อยอยู่มันลำบากมากแต่ลูกก็ได้เห็นทุกช็อตที่แม่ลำบากว่าเป็นยังไง ก็สิ่งที่เราให้เขาได้ก็คือการศึกษา ให้เขาศึกษาแบบ ให้สูงที่สุดถ้าเขาจะเรียนได้ ช่วยเหลือตัวเองได้แม่ก็ไม่ห่วงแล้ว
ตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือตัวหนูเองปกติแล้วถ้าไม่มีโควิดก็จะออกไปร้องเพลงเปิดหมวก แล้วก็มีงานประกวดเข้ามาค่ะ แล้วก็มีงานที่เขาจ้างให้ไปร้องตามงานอะไรแบบนี้ แต่เพราะว่ามันมีโควิดเข้ามาค่ะ มันก็เลยแบบว่างานพวกนี้มันก็จะหายไปหมดเลย แล้วก็จะมีแค่แม่ค่ะที่เป็นคนที่หารายได้เข้าบ้าน ที่อยากมาประกวดรายการไมค์ทองคำเพราะว่าหนึ่งเลยหนูอยากเป็นศิลปินค่ะ แล้วก็อยากทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งก็ขอให้แม่เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะทำให้ครอบครัวเราสบายให้ได้ค่ะ
ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ วัน ฝากรำพันถึงเพชร บุรี พบวันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่ มา หาเลยนี่เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไม่มุ่ง ไม่หวังเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็ไม่เห็น หวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม
อ่า สมกับที่คุณแม่เป็นนักร้องนะลูกหนูมีมีครบทุกอย่างหรอกรูปร่างหน้าตาก็คือเป็นเด็กสมัยใหม่ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าจะร้องเพลงลูกทุ่งได้ด้วยซ้ำไปแต่แถมร้องได้ดีด้วยลูก แล้วก็ร้องเก่งด้วย วันนี้ มีปัญหาที่อยากจะฝากเป็นการบ้านให้หนูลูก
ได้ค่ะ
ตอนนี้ร้องดีแล้วลูกร้องเก่งแล้ว แต่มันดูโฟกมันดูเน้นไปทุกทุกประโยคเลยทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เทคนิคเรื่องการถือไมค์ปกติเวทีเนี่ยลูก ทุกคนจะถือไมค์ห่างปากจะมีปัญหาห่างปากมั่งไม่ตรงปากบ้างแต่ แซลมอนนี่ก็คือไมค์ตรงปากมากแล้วก็ถือสูงไปสูงจนค่อนไปทางจมูกไหนลองสิลูกเอามาใกล้ๆปาก อ่าให้ตรงปากนะ แล้วร้องสิคะ
หนุ่ม ทุ่งกระโจมทอง
โอเค ดีแล้วลูกเสียงดีขึ้นแต่ว่ายังโฟกยังเน้นเป็นคำๆเกินไปยังเป็นหนุ่ม ทุ่ง กระโจมทองเกินไปลูก คลี่คลายนะลูกนะ ทุกอย่างมันรอเวลาแค่นั้นเองลูกจ๋าโชคดีค่ะ
ข้อดีที่เห็นได้ชัดและก็ได้เปรียบเพื่อนมากก็คือ สิ่งที่หนูมีและหนูเป็นนี่ลูกมันมันได้เปรียบเพื่อนมาก ในแง่ของการที่ใครสักคนหนึ่ง จะเป็นนักร้องลูกทุ่ง ในพศนี้ บุคลิก คุณพ่อคุณแม่ก็ให้มา เนื้อเสียงทักษะความสามารถอยู่ในตัวหนูหมดเลย ส่วนจุดที่เป็นปัญหาคือหนึ่งวางอารมณ์ไม่ตรง รันทดเกินไป พอรันทดเกินไปก็เล่นหนักเกินขยี้ทุกคำเอื้อนทุกคำ มีปัญหากับจังหวะ และที่สำคัญคือมันสื่ออารมณ์โหยหวน <laughs> มันเข้าสู่โหมดโหยหวนแล้ว มันไม่ใช่การคร่ำครวญหรือตัดพ้อต่อว่าแล้ว มันก็ปรับเรื่องเหล่านี้ปรับไม่ยากลูกเพราะต้นทุนเราดีไปแล้วแต่เราต้องเรียนรู้กับมันยอมรับมันแล้วก็ฝึกฝนมัน ก็เท่านั้นเอง สู้ต่อไปครับ
ทำความเข้าใจกับเพลงนะลูกนะ แล้ววิธีที่แม้แต่สุนารีและครูสลาได้แนะนำหลายๆคนไปคือ เมื่อฟังเพลงแล้ว จดเนื้อเพลง ฟังต้นฉบับเขาร้องอ๋อลูกนี้เขาเอื้อนขนาดนี้แล้วมันจะมีคำสั้นคำยาวคำแตะผ่านกับคำเน้นที่ที่พี่สุนารีพูดหมายถึงว่าหนูเน้นเน้นเน้นเป็นก้อนบางคำมันแตะผ่านได้ ไปฝึกเยอะๆเพราะหนูมีของอยู่ในตัว แต่เพียงแต่วันนี้หนูยังไม่เข้าใจวิธีการที่จะจะร้องเพลงนี้อารมณ์เพลงมันเป็นอย่างไรเท่านั้นเองไปฝึกเยอะๆนะลูกนะ ผ่านครับ
ผ่านลูก
ผ่านครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องแซลมอนครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างลูกวันนี้สามผ่าน
ดีใจค่ะได้เอาความชนะไปฝากแม่
อ๋อเหรอก่อนก่อนที่จะมาร้องนี่คุยกับคุณแม่ว่าไงบ้างที่จะมาวันนี้
ก็คุณแม่ก็ให้กำลังใจค่ะบอกว่าให้ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนที่จะไปชนะคนอื่นนะคะ
อืมเนาะก็คำสอนของแม่นะก่อนที่จะมาลุยวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าดีใจนะเด็กในรุ่นนี้นะวัยรุ่นนะมห้ามหกนี่สนใจเรื่องของเพลงลูกทุ่งนะครับแล้วก็สนใจเรื่องของการเต้นด้วยลูกเห็นบอกว่าชอบเต้นเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นแนวไหนลูก
เป็น cover dance ค่ะ
อื มนะครับผมน่าสนใจมากวันนี้สักหน่อยไหมโชว์สักหน่อย
ได้ค่ะได้
นะจากประสบการณ์ตรงที่เขาชอบแล้วก็เกิดการเรียนรู้แล้วก็สามารถนำมา ประยุกต์เป็นสิ่งที่เขาชอบได้ด้วยนะครับผมนะอ่ะวันนี้เต้นเพลงอะไรดีลูก
วันนี้เต้นเพลง Like a Bling ค่ะของ โฟร์อีฟ ค่ะ
อ่ะมาลูกพร้อมนะฮะน้องแซลมอนอ่าอ่ะพร้อมแล้ว music มา
เธอเดินลงมาจากแลมโบเธอดูดี everything เธอชอบเข้ามาจากแค่แล้วไปซื้อลิแล้วก็ชีบางทีก็ Rolex บางทีฉันแนวบางทีดู flex ส่งของมาเอาใจแล้วเธอก็คิดว่าดู cool You say you love me but you don't know about me บอกเลย I don't like it ถ้าจะจีบจะลุกกันไปขนาดเนี้ย Bling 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 like diamond ring ring but blah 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 like nothing nothing.
It's up to you boy ไม่ได้อยากให้น้อยแค่ไม่แน่ใจไม่เป็นไรถ้าไม่คอย I'm not your toy ดูเธอไม่ค่อยเข้าใจ เธอกับฉันไม่เท่าไรเธอมารักกันเมื่อไรก็ไม่รู้ why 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 เธอทำฉันไม่ค่อยไว้ใจ
มันจะวิ่งวิ่งใครได้มองต้องหลงไหลมันจะวิ่งวิ่งใครได้มองต้องหวั่นไหว
แต่สุดท้ายแค่หลอกสายตา ที่เธอทำดีมันก็เกือบโดนใจอาจจะดูดีแต่ไม่ค่อยจริงใจเรื่องความรักต้องใช้เวลา
Your love is like a bling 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 so wing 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 It's so shine make me so high แค่กลัวมันจะไม่จริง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 
Like a bling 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 so wing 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 เธอจะจริงใจโชว์หน่อยได้ไหม ว่ารักของเธอน่ะจริง
It's like a bling bling.
โอ้ โอ้ยน่ารักมากเลยลูก
พี่สุก็เต้นได้ใช่ไหมฮะ
ว้าย
พอเต้นแล้วพี่สุก็จะวิ่งวิ่งวิ่งเวียน
วิ่งวิ่ง
เวียนเวียนวิ่งวิ่ง
วิ่งที่ วิ่งที่นี่ก็ <laughs> โอ้อย่าอย่า
อยากเต้นได้แบบนี้เนาะคงเท่เนาะถ้าถ้ารุ่นเราแบบพวกเรานะฮะคณะกรรมการเต้นแล้วก็ลง
อุ้ยอย่า
TikTok ผมว่าโอ้โหคนก็มาดูเต็มเลยนะฮะ
คนต้องดูแน่ๆ
เออแต่ยิ่งพี่สุถ้าเต้นได้แบบนี้พี่สุนะ
โอ
เออ้
วิ่งเวลาสะบัดไปทีก็กลับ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 เลยเหรอนะ
อ่าเต้นไปก็ถามหาแปะหวยอิ้วไปฮะ
<laughs> โอ้หนูเป็นคนชอบเรื่องเต้นมากแต่หนูไม่มีพรสวรรค์ ไม่มีพรสวรรค์
เก่งเก่งเนี่ยเวทีเนี่ยเราเราต้องการอย่างเงี้ย
เก่งมากลูก
ครับผมนะฮะแล้วเขาก็มีฝันนะว่าวันหนึ่งเขาอยากมีแบบเหมือนเป็นกลุ่มที่ร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็แบบเต้นแบบเนี้ย
โอ
เป็นเหมือนเกิร์ลก
อืม
้
รุ๊ปอะแต่เป็นแนวลูกทุ่งใช่ไหมลูก
อืม
ใช่ค่ะ
เออทำไมหนูหนูอยากทำแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าอะไรลูก
ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเราชอบเต้นค่ะแล้วส่วนมาก girl group ก็จะเป็นแต่เพลงสตริงอย่างเงี้ยค่ะก็หนูอยากจะแบบว่า
อืม
สร้างอะไรใหม่ๆแบบว่า
นำเพลง cover dance มารวมกับเพลงลูกทุ่งค่ะ มันจะได้แบบมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็น่าค้นหา
อืม
เออแนวคิดดีมาก
เนาะ ล่ะต้องอาศัยเด็กรุ่นใหม่นะครับในการคิดในการที่จะประยุกต์ให้เกิดสิ่งใหม่ให้กับวงการลูกทุ่งของเราด้วยนะครับอ่ะขอบคุณน้องแซลมอนด้วยนะครับ
แม่ร้องเพลงก็เก่งการเต้นก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับน้องแซลมอนด้วยความน่ารักและความมีเสน่ห์ก็ทำให้น้องแซลมอนได้รับสามผ่านจากคณะกรรมการไปได้ขอปรบมือให้ในความสามารถเลยนะครับ
สวัสดีครับผม